สวัสดีครับ มาดู แอล200 นะฮะ แอล200 ฝาแดงครับผมคันเดียวในโลกนะฮะ มาดูนะครับ คันนี้ขาย 22,000 นะครับเอกสารชุดโอนมีครบนะครับทะเบียนขาดเกินนะครับ 22,000 22,000 นะครับ 22,000 นะฮะ เอกสารชุดโอนครบนะครับ อันนี้ราคาก่อนตัดนะครับไม่มีแบตเตอรี่นะฮะ ลูกค้าท่านใดที่จะซื้อนะฮะหิ้วแบตเตอรี่มาด้วยนะครับผมไม่มีแบตเตอรี่ให้นะฮะหมดแล้วแบตเตอรี่อยู่บ้านหมดแล้วไม่มี นะครับ สภาพนะครับมีไอนิดๆนะฮะใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้นะฮะเอาแบตเตอรี่มานะครับ ขับกลับได้เลยนะครับผม แอล200 ฝาแดงนะฮะเอาปิดฝากระโปรงลง นี่นะครับดูหน้าตามันนะฮะ เปิดไฟหน้าดิไฟหน้าออกไหม นะครับไฟหน้าออกนะครับเอาเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไม่มีเอาเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายไหม โอเคนะครับไฟเลี้ยวไม่มีเอาไปทำเองนะฮะ ตามสภาพนะครับ 22,000 บาทนะครับ อยากได้นะครับทักมานะฮะหรือมาดูตัวจริงได้เลยนะครับตัวจริงได้เลยนะฮะมาดูได้เลยนะครับนี่สภาพรถ มีคอกให้ด้วยนะฮะ อันนี้เป็นคอกเหล็กนะครับคอกเหล็กสั่งมาจากประเทศลาวนะฮะ สภาพยางนะฮะใช้ได้นะครับผม ฝาท้ายมีให้นะฮะ ดูพื้นกระบะครับพื้นกระบะยังไม่รั่วนะครับ พื้นกระบะยังไม่รั่วน้ำยังขังอยู่นะครับกระจกด้านหลังแตกช่องหนึ่งนะฮะ ดูนะครับผม รถขับได้นะครับรถขับได้นะครับราคาก่อนตัดนะครับ 22,000 บาทนะครับผม รถขับได้นะฮะ เอามาขยับรถดูเดินหน้าถอยหลังสักนิด22,000 บาทนะครับ สนใจทักมานะครับ ประตูต้องปิดแรงๆหน่อย ตัวนี้เป็นตัวนอกนะฮะสีทูโทนนะครับผม โอเคถอยแรงๆ โอ้เสาบ้าน โอเคโอเคสนใจทักมาครับ 22,000 บาทนะฮะ